สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Honda Civic Ek Auto ตัวนี้ปีเจ้าของไม่ได้แจ้งไว้นะครับ เป็นเครื่อง ดี สิบหก เอ เกียร์ออโต้ หม้อน้ำมีเนียม ความร้อนปกติ ทางไกลได้สบาย เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น เพลงเพราะวิทยุ เอ็ม พี สาม เครื่องเสียงแน่นๆชุดใหญ่ ภายในสวยดิฟฟี่หกตัวพร้อมแซดดี พวงมาลัยนาดิ บอดี้สวยหน้าหลังเดิม สีมีเก็บงานบ้างตามรูป ล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ดอกยางหนาๆ เอกสารครบ ภาษีหมดปี หกสี่ เครื่องสีทุกอย่างแจ้งลงเรียบร้อยแล้ว รถอยู่รามอินทราคูบอนกทม ดูรถได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ